สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อยู่กับแม่ยายน้อยพาเลาะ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 เด้อพี่น้อง มื้อนี้นะ แม่ยายน้อยพาเลาะมา สิไปเบิ่งอันพี่มันรีดนมงัว ยายน้อยบ่มีเวียกมื้อนี้นะมารีดนมวัวนะมาเบิ่งแม่ยายน้อยมาเบิ่งพี่เพิ่นรีดนมวัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลยค่ะแล้วสิไปคอกงัวบัดนี้บัดนี้นะ ไปเลยจ้า เพิ่นเตรียมหยังแล้วแล้วล่ะ เราก็จะเข้าคอกวัวนะคะ ย่างเลยค่ะย่างเลยค่ะ อันนี้ขี้งัวค่ะ งัวมันหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้ามามื้อนี้กองบักใหญ่หนึงแม่กองหญ้าแม่ หญ้ากองบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังไงเรามาถึงแล้ว คอกวัว มื้อนี้พี่น้องงัวแหม หลายหลาย เขาเรียกวัวดมจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋เจ้ามาสวัสดีข่อยเตี่ย คุณวัว คุณวัวมาสวัสดีข่อยตี ไปจ้า ข่าไปเบิ่งก็ว่าเพิ่นรีดงัวเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะแม่ยายน้อยอยากเบิ่งเพิ่นรีดงัวเนาะ เพิ่นรีดนมวัว ตอนนี้ก็ เพิ่นก็กำลังสิเข้าห้อง เตรียมอุปกรณ์นะคะเด้อกำลังเข้าห้องเตรียมอุปกรณ์ ไอ้ยังต้องจูงงัวมานี่บ่
เดี๋ยวเปิดประตูมันก็วิ่งมาเลย
โอ้ไม่ต้องไปจูงมัน
อ้าวเหรอแล้วเอาอะไรให้มันกินนี่
นี่ไงอาหารนี่
ขี่มันก่อนลุง
ฮะ
เอาขี่มันติ
อันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพดเองนี่ข้าวโพดเองที่เขาฮักฟักไปต้มขายนะแล้วเขาก็ต้มมา
อ้าวเหรอ
ต้มมาหมักที่วัว
พี่น้องมากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่เด้อถ้าเบิ่งเดี๋ยวงัวมันสิแล่นมาเด้อ จ้า ถ้าเบิ่งเด้อจ้า ยายน้อยก็บ่เคยเห็นคือกันยายน้อยก็เลยอยากเบิ่ง <laughs> ยายน้อยอยากเบิ่งมันรีดนมงัว ยายน้อยรอมาฮอดคอกงัวนี่เด้อแหละพี่น้องมื้อนี้นะ ไปไปจ้าเตรียมอุปกรณ์กันเด้อจ้าเด้อมื้อใดฮะเนาะ ตอน
ถ้ามันทำท่าเบ่งเดี๋ยวพี่โทรบอกด้วย
จ้า ตอนนี้ก็เฮาก็กำลังสิเตรียม อุปกรณ์ให้วัวกิน ก็คือคุณลุงก็กำลังเอาหัวอาหาร แม่นบอกค่ะคุณลุงหัวอาหารกับหยังเกาะ
ไอ้ ข้าวโพดข้าวโพดหมัก
อ๋อหัวอาหารกับข้าวโพดนะจ๊ะ กับข้าวโพดมัน ตอนนี้ก็ เฮากะสิ กำลังสิมาต่อไปพี่น้อง มันได้กินหัวอาหารเลยเด้น่ะ มันสิเริ่มมาเด้ เข้ามาเด้อ มันสิบ่มาชนข่อยติ
อ๋อ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง แล่นเข้ามาเลย มึงแหน่เปิดเลย พี่น้องจ๋า เปิดแล้วมันก็มาเลย มันมาช่องไผช่องมันแหม อุ้ย คักแท้
มาน้ำโชค น้ำโชค มา มาแล้ว น้ำโชคแล้ว
สายตัวใดชื่อน้ำโชค
อู้ อยู่ในคอก มาน้ำโชค มา มา มาแล้ว มาแล้ว
มา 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 จากมันเข้ามาแล้วเด้อพี่น้อง
มา มา
อ๋อ แล้วมันก็มากิน เปิดประตูแล้วมันก็เข้ามาเลยพี่น้อง มันมาเข้าคอกไผคอกมันเลยพี่น้อง มาแล้ว ตัวนี้ชื่อว่านำโชค ยายนำโชค เพิ่นว่า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อ๋อ แล้วมันสิย้านข่อยบ่ จ๊ะเอ๋ สวัสดี วัววัว น้องวัว
ไม่เคยเห็น
แม่วัวทั้งหลาย อ๋อ นี่เพิ่นกำลังกินพี่น้อง กำลังให้เพิ่นกินอาหารอยู่ กินแบบอิ่ม กินอิ่มๆ แล้วก็ เอามันบ่กินเลยเด้อ บักนำโชคน่ะ มันเหลียวเบิ่งข่อยแล้วมันย้านข่อยละเบ้อ
โชคไม่เคยเห็น
เนี่ย เฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยัง โอ้ย อุ้ย
เอามาสิ เร็ว
เฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยังตัวดอก เฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่งตัวเอานมเลี้ยง เราอยากดูเธอ อยากดูนมเธอ เฮ้ย แม่พี่น้อง สายตามันเบิ่งข่อยละเบ้อน่ะ มันชื่อว่าน้ำโชค มันสิบ่แล่นติพี่
อยู่ตัวแรกด้วยนะ ขี้ตื่น
ใช่ไหม
ขี้ตื่น
เอาเลยเด้อ บาดนี้มันสิแล่นคักๆ บาด อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ มาแล้วพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่งหนึ่ง เบิ่งนับก่อนจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโตพี่น้อง ตัวที่เก้าเพิ่นชื่อว่าน้ำโชค แล้วรู้สึกว่าเพิ่นสิย้านข่อยตอนนี้นะ เพิ่นสิย้านแม่ใหญ่น้อย ตอนนี้พี่
ไม่เคยเห็นคนงาม
เออ ตอนนี้พี่เพิ่นก็กำลังสิทำความสะอาด แล้วก็ให้มันกินก่อน ให้มันกินหัวอาหารให้มันอิ่มจักหน่อยก่อน แล้วมันก็สิยืนให้เรารีด เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย สิเห็นมื้อนี้ล่ะ ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำให้มันทำความสะอาด ทำความสะอาด เพราะว่ามันเพิ่งจะออกมาจากคอกใหม่ๆ เนาะ ทำความสะอาด ล้าง ล้าง ล้างหัวนมมันแม่นบ่พี่
จ้า
อาบทุกตัวแม่นบ่
อาบทุกตัว
ทำความสะอาดล้างทุกตัวเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำโชคน้ำโชค เบิ่งสายตามันเหลียวเบิ่งข่อยแหม่พี่น้อง
มันมองเฉย
มันย่านข่อยละบ้าน้ำโชคนี่แหม่ ตอนนี้ก็ ล้างอาบน้ำอาบให้ทุกตัว แน่
อืม
น้องมาเลยเด้อ เริ่มดูดแล้วโอ้เอาลมดูด เอาท่อลมสายลมมาดูดมันเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่เตะหลังบอกคุณลุง ฮะ ขามันแหม
ไม่กล้าเตะดอก
อ้าวเหรอ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวคนตีเจ้าของตี
อ้าวเหรอ
ตีมันดิ
มันย่านก้อยงัวตัวนี้มันบ่อยข่อยเบิ่งเนี่ย น้องจ๋า แล้วเบิ่งโอ้ยคักแท้ น้องพี่น้องพี่น้องน้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจะหน่อยเบิ่งแล้วบัดนี้นมมันก็ไหลไปเลยเด้บัดนี้มันก็ไหลเข้าสายยางเข้าถังเลยแหม มันเจ็บบ่ มันน่าจะมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะมันยืนอยู่ซื่อๆอยู่แหม เออคัก คักแท้อุ้ยตัวหนึงได้หลายอยู่เด้นี่ พี่น้องมันกันสิไหลเข้าถังเลยแหม เบิ่งเบิ่งมันใหญ่หน่อยให้เบิ่ง เนี่ยมันก็ไหลเข้าถังเลย อย่างอัตโนมัติไหลจุดๆเลยหลายขนาด เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อันนั้นคนล้างก็ล้างไป คนทำความสะอาดก็ทำความสะอาดไปนะล้างให้มันสะอาดเนาะ โอ้ยมันสิบ่เตะข่อยติ นั่น ดูดจนมันบ่มีนมไหลซั่นบ่เนี่ย วิพี่น้องคักแท้ มันก็ไหลจุดๆมันบังแล้ว มันย่านแหม เฮ้ย ย่านข่อยเตะมัน โอ้ยมันบ่แม่นย่านข่อยเตะมันข่อยย่านมันเตะข่อย ข่อยเว้าผิด ก็ล้วงอันดูดจนมันบ่ไหลมันบ่นี่
อ่านี่
อ๋อดูดจนมันบ่ไหลเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวหนึงก็ได้หลายอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเห็นมันเข้าไปหลายอยู่เนี่ย ได้บ่ขันหนึ่งบ่ ตัวหนึ่งแหม
มันตอนเย็นมันจะได้หน่อยกว่าตอนเช้า
อ้าวเหรอ
ตอนเย็นก็ได้ประมาณ 5-6 โล
ต่อตัว
ต่อตัว
โอ้ ว้า5-6 โลได้หลายอยู่เด้อนี่นะ นี่คักแต่พี่น้องคักคัก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมัน เดี๋ยวมันดูดจนมันเหี่ยวบนบ่อนมมันแหม
บอกเอาแค่ มันไม่ไหลสายยาง
อ๋อ เอาแค่มันบ่ไหลสายยางพี่น้องมันยา ไหลเขาก็ถอดไปใส่ตัวใหม่ว่าซั่น นั่นนั่นนั่นขามันสิเตะข่อยแล้วบ่มัน เนี่ยแต่มันยังไหลอยู่เด้น่ะ น้องเห็นบ่น่ะมันยังไหลอยู่ ขาวๆแหม อ๋อเขาใช้ลมดูด ดูดไปเรื่อยๆพี่น้องจนเมดแล้วเมดแล้วคุณลุงเมดแล้ว ดูดไปเรื่อยๆพี่น้องจนเมด จนมันพอออก เนี่ย แล้วแล้ว แบบดูมันสะอาดสะอ้านดีเนาะ มันสะอาดสะอ้านดีมันบ่มีแมงวันบ่มีหยังมาตอมมันเลยเนาะ มันสะอาดสะอ้านดีพี่น้องจ้ามันเป็นตาแซ่บขนาดในนมมันก็ได้ เป็นแต่กินแซ่บไปกินแซ่บละเบ้อแล้วแล้วบลุงแล้วแล้วแล้ว เสร็จแล้ว ว่าได้หลายได้เป็นลุงหิวนักหิวนักเติบเลยด้วยน่ะ แล้ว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 มาตัวนี้เลย มันเคยชินแหละเนาะพอลุงเนาะมันก็เลยบ่ให้เนาะ
ลูกมันไม่กล้า
เออ ก็คือมันเสียพอลุง นั่นจัดการมันบ่
ไม่ แค่เอามือป้องนี่มันก็รุดแล้ว
อ๋อ นี่คนเราอยู่กับงัวมันก็เลยรู้ใจมันเนาะ
รู้ใจ
เราอยู่กับมัน
ถ้าคนอื่นไม่ได้เพี้ยไปเลย
เออยังว่าเนี่ย ดูดแล้วพี่น้องเอ๊ะค่ะ เริ่มแล้ว ใส่ลมดูด
ถ้าเรามือต่อไปก็ยึกยักปุ๊บเอามือ ต่อไปนี่จะเตะไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเราเพิ่งเห็นยึกยักมันถอยปุ๊บเนี่ยจะเตะปั้ว
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าเรากันไว้อย่างนี้ปุ๊บแล้ว มันถูกกระทะก็มือเราเริ่มไม่กล้า
อ๋อ เฮารีดมันแล้วมันก็รู้ใจเฮาแล้วเฮาก็รู้ใจมันแล้วเนาะ ตัวนี้ออกหลายแต่พี่น้องไหม
นี่เป็นมันน้ำ
เหรอ ออกหลายขนาดนั้น ตัวนี้
ถ้ามันเนี่ยอย่างนี้พอรีดเสร็จมันก็จะขึ้นอยู่ของเรา
อ๋อ แต่นี่มันจะเหี่ยวลงใช่ไหม
เหี่ยว
อ๋อ แล้ววันหน้ามันจักสิมาใหม่
บอจะ เข้าคอกไปแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็เริ่มสร้างใหม่
อ๋อ
สร้างใหม่
เอาคอกไปแล้วมันก็สั่งนมใหม่มาสั่นพะลุงว่า เออตัวนี้มันสิเหี่ยวตัวนั้นมันสิอยู่คือเก่าถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องนมมันสิเหี่ยว แต่ว่ามัน
เมื่อก่อนมันจะนมใหญ่ๆหน่อยเลย
ได้หลายเด้อตัวนี้มันไหลแบบไหลแห้งมากเลย
เดี๋ยวเขาไป ถ่ายบ้านหมอโอ้นี่เขาไม่กล้ากินนม
ทำไมอ่ะ อันนี้มันสะอาดสะอาดนี่ได้หรอพ่อลุง
บางบ้านเขาล่างแต่เต้าเขาไม่ล่างตัว
เขาฉีดน้ำใส่เต้าปุ๊บแล้วก็เอาผ้า
เอามาลุก ไปนู่น
อ๋อ
เช็ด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 รีดเลยตามนี่ก็มีแตะขี้เห็น
โอ
บาง้บ้านเขาไม่
นี่
นี่ เราเฮาต้องซอยมันบีบเหรอพี่เสียบเหรอ
เมื่อมันไล่นมพอมันใกล้จะหมดแล้วเราก็จับดูว่าเต้าไหนที่มานมมันยัง
มันยังแข็ง
ใช่ก็เลยเอามือไปบีบมันก็จะปล่อยมาเรื่อยๆจนให้มันแห้ง
โอ้ยพี่น้อง
ถ้ารีดไม่หมดมันก็จะอักเสบ
อ๋อเราต้องรีดในมันเหมือด
ให้หมดเต้าไม่งั้นมันจะอักเสบ
เหรอ
อักเสบทีนี้ก็รักษาเสียรักษาเป็นหมื่นมันก็จะหมดอ่ะ
อ๋อรีดให้มันหมดเต้าแล้วก็ให้มันสั่งใหม่ เทคนิคจ้ะพี่น้องเทคนิคความรู้รอบตัวค่ะ นี่ นายหน่อยไปอย่างประกาศจับยายหน่อยย่านมันดีดหงายหลังที่ทั่วเนี่ยจังไดเนาะ
ไม่ใช่มันชอบปล่อยมาไม่หมด
อ้าวเหรอ อ๋อเวลาเรารีดเขาก็สิหูเลยว่ามันหมดหรือมันไม่หมด
คาเต้าอยู่จับดูก็รู้ถ้ารีดหมดมัน
มัน จะแข็งแข็งมันบ่
ใช่ ถ้านิ่มๆอ่ะคือหมดแล้ว
ถ้ารีด อ๋อแล้วมันก็บ่ไหลแล้ว อ๋อ มันก็เร็วเด้มีสองเครื่องเนาะ
แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละ
เออมันก็ตัวหนึ่งก็บ่หลายนาทีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนเช้าจะนานกว่าเพราะว่านมมันจะเยอะกว่าตอนเย็น ตอนเย็นตอนเช้าชั่วโมงหนึ่งแล้วตอนเย็นก็ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละ
อ๋อ อืม นี่ โอเคบ่พี่น้องโอเคบ่มารีดมาเบิ่งมาเลาะมารีดนมงัวเจ้าของงัว <laughs> บางเด้อพี่น้องยายน้อยก็อยู่ใกล้ขามันเนี่ยมันตีดหลังมันยายน้อยสิบ่หงายหลังทวนติข้างยายน้อยสิบ่ย้ายติ <laughs> อ๋อต้องรีดออกให้มันหมด
หมดกัน
ถ้าตัวไหนไม่หมดเราก็ตรงมือออกมีดออก
เดี๋ยวคุณลุงเพิ่นกะสิ นวดนวดนวดนมให้มันเนาะพี่น้องหลังจากที่แล้วแล้วก็นวดมัน จะมีเทคนิค ในการรีด นมงัว เฮามีแต่กินนะประจางดอกว่าเพิ่นรีดจังไดหั่นน่ะ
โซ่ มา
อ๋อเป็นจังซี่อ๋อท่อลมเนี่ยมันมีอยู่ทั่ว
โอ้ตัวนี้ไหลเลยเว้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคุณลุงไปแล้วเด้อคุณลุงไปแล้ว หลังจากนั้นคุณลุงก็เอาไปเทกองบอกคุณลุงบอก
กอง
นี่เขาก็เอามากองเอาลงมากอง กองลงถัง กองเอาฟองมันออก
เอาตัวนี้ออกมามันไหลเนาะ
พี่น้อง กองลงถังเอาฟองมันออก ขั้นตอนนี่หลายขั้นตอนอยู่เด้นี่ เบิ่งในอีน้ำสวงเนี่ยมันเบิ่งข่อยขนาดเลยมันย่านข่อย น้ำสวงมันย่านข่อยตัวนี้มันทอง เอ้ยพี่น้องเอ้ยนมตัวงัวตัวมันท้องนี่นมมันนะพิลึกพิลึก พิลึกพิลือขนาดเลย มาเบิ่งฮอดตัวนี้ นมแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้สองถังจ้าได้สองถังเด้อ ไปมันถึงเวลาเราจะเอา น้ำนมไปส่งค่ะ รีดแล้วเขาก็เป่าไปส่งเลยเด้เนาะเนาะคุณลุง
นมไม่มีคุณภาพ
ฮะ
น้ำต้มไม่มีคุณภาพ
อ๋อ น้ำนมสิบ่มีคุณภาพคุณลุงว่ามันนี่คุณลุงก็จะเอานมไปส่งบ่ปิดท้ายติ
ว่า
ไปส่งนมไปส่งนมเลยเด้อค่ะเธอไปนี่รีดแล้วแล้วก็ไปส่งจ้าส่งสหกรณ์นมนะคะ คลิปนี้กับแม่ยายน้อยกับสิพ่อซ้ำนี่เธอหนาแม่ยายน้อยสิพาเลาะไปใส่ ติดตามแม่ยายน้อยนะจ้าแม่ยายน้อยสิพาเลาะแม่ยายน้อยมักเลาะจักสิเลาะไปใส่ดอกแต่ว่ามักเลาะค่ะ มักเลาะอหลีอะเลาะคนผู้นี้ บ่มักอยู่หม่องเก่าค่ะเลาะไปเลาะมาอยู่เด้อค่ะเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ